ประธานอสมนะครับเซ็นรับรอง ค้ำประกันที่นาโฉนด
เขียนชื่ออยู่
ประธานอสมอุบลเตียนวัน
วราพรเขียนเลย
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละนั่นแหละวราพร
นางสาวเนาะ
นั่นแหละลงชื่อไปเลย
โฉนดด้วยนะครับโฉนดด้วย รถ6 ล้อด้วยนะครับหนึ่งคัน
บ้านพร้อมที่ดินเลย
บ้านทรงไทยด้วยนะครับ
วราพร อุ้ยโลกสงิมสงิมเนาะ
อะไรนี่สงิมสงิมนี่นะ ที่วัดหนองสโนวัดในนะครับ ช่วงภาคค่ำ ได้รับประสานมาจากรบสต ตะโก หมอแหม่มนะครับประสานมาดูแลในเรื่องส่วนของพระสงฆ์ อ๋อ ประธานอสมเด้อเนี่ยประธานอสมเด้อ <laughs> จ้าสาธุ ใส่เพิ่นว่าอสมถ่าอยู่ บ้านงานกฐินเพิ่นว่า พระอาจารย์มาคนละซอยไง เลยบ่ผ่านงานกฐิน เอามาโยมบนมาที่ละประธานอสมยกเตียง พระพ้นเดี๋ยวทั้งหลังให้ประธานอสมพระพ้นเฮาถ่ารับทั้งหน้าเฮาถ่ารับทั้งหน้า <laughs> วันนี้ชุดงามๆยกนะเป็นหยัง <laughs> เอามาวันนี้มิตรโยมอาทั้งนั้นแหละครับอาทั้งนั้นแหละครับ นี่แหละ เอา โอ้ย เอาสาธุเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวบังสกุลก่อน เอา เด้อ ประธานอสมเด้อครับเด้อ
พาพื้นเดียวหนึ่ง
ครับ
นี่
<laughs> วันนี้ได้โยมอาครับประธานอสม รบสตหนองตะไก้นะครับ เส้นประธานอสมเส้นเอ๊ะข่อยคุณก็ผ่าพื้นนี่เป็นผ่าเส้นหนาข่อยเด่น
เอา
<laughs>
คือกันมาคือกัน
นั่น เพ้นถ่ายอยู่บนงานกฐิน
โอ้ประธานสมบัติประธาน
ประธานสมบัติ
รพสตน้องส
น้องสนอ
เอิญเพิ่นโทรมาเนี่ยเอิญเพิ่นมาเนี่ยว่ะประธานบัตร
นั่นน่ะ
หมู่หาผู้ใดก็มาหาหนู
เอาเข้าไปก่อนเอาเข้าไปก่อน ครับมันต้องตะแคงเข้าครับต้องตะแคงเข้าเอาขอพื้นที่แน่เด้อ ขอพื้นที่แน่ขอพื้นที่แน่ทางในขอพื้นที่แน่ ครับมันยากอย่างนี้แหละครับ กุฏิมันเล็กกุฏิมันเล็ก อ่ะ วาง ครับ เดี๋ยวประกอบก่อนเอาอุปกรณ์ใส่ก่อน ก็ถือว่ามีโอกาสได้ดูแลพระสงฆ์ภิกษุอาพาธนะครับ ภิกษุอาพาธ
พูดมีบ่ละ
เอาผ่าของโรงพยาบาลแล้วผ่าโรงพยาบาลเลยเอาเทียบมาเลยพระพลเทียบมาเลย ตรงมาเลยตรงมาเลยระวังถังออกซิเจน อ่ะ
ขยับไอ้นั่งลงไปก่อน
ขยับ ขัดพัดลมออกก่อน
เดี๋ยว
เดี๋ยวดึงเตียงถอยหลังได้ปะ
เตียงลงตา
ดึงเตียงลงตาถอยหลังก่อน
ขออนุญาตเด้อหลวงตาเด้อ
คอยดูถังดูสายดูสายสายออกซิเจนน้ำเด้อ ดูสายออกซิเจนน้ำ โอเคโอเคพอ มีอันไหนพอจะเอาออกก่อนเนี่ยบ่ นั่งถ้าจับสายออกซิเจนเด้อสายเยี่ยวสายเยี่ยวดูสายเยี่ยวเอาสายเยี่ยวขึ้นมาข้างบนก่อน เคลียร์พื้นที่ก่อน ครับ
หลวงตา
ก็การทำงานก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวจะจับเดี๋ยวระวังสายเหี่ยวหลุดเด้อนางเอาวางไว้บนนี้ผ่าพระเหลือมพระเหลือม
ตั้งไว้นี่ละ
ถ้าถือไม่ได้พูดแต่ถือไม่ได้พูดไม่ได้
นั่น ไอ้นางดันเตียงไว้จับเตียงไว้ดันเตียงไว้
ด้านเตียงเวลาบ่ให้มันไหล
หลวงตาเด้อ
โอ้ระวังเลยใส่
เอา โอเคโอเค โอเคโอเคได้อ้าวครับ เดี๋ยวจัดให้นิดนึงก่อน เดี๋ยวจัดนิดนึงก่อน ดึงผ่าดึงผ่า นะครับ ดึงผ่าก่อน
ไม่ใช่น้องสลาปะไอโอ้ยสวัสดีค่ะ
ก็ หลวงตาก็เป็นญาตินี่แหละครับ หลวงตาก็เป็นญาติ
แม่แปะนะปะไอว่าไหนน่ะ
ประธานอสมก็มาแล้วครับเป็นผู้ช่วยพร้อมครับเนี่ย <laughs> โอ้
หัว
เดี๋ยวยกเดี๋ยวเก็บเตียงเอาเตียงตรงนี้ก่อน
รถมาทางนี้น้อง
เด็ก เอาเดี๋ยวเก็บกระดานออกก่อนเอากระดานเอาเตียงตัวนี้ออกก่อนพระทับ เพิ่นขันน็อตไปบ่ เพิ่นขันน็อตบ่กระดานตัวนี้ ขันอยู่เอาแต่แข้งข้างออกก่อนเด้อเดี๋ยวจัดทีก่อน พระเหลื่อมดันเตียงเข้ามา ดันเตียงเข้ามา ดันเตียงเข้ามาไปทางข้างอีกไปอีก
เอาไว้อย่างนี้แหละจ้ะ
เอาบอมมันให้เป็นช่องเดินนิดนึง ดึงไปอีกดึงไปอีก ดึงไปอีก พอเด็กคนดูแล ได้ง่ายๆ เวลามึงพอเด้อ
โทษโทษโทษ
เออ
อ่ะ
แล้วก็ไม่รู้ที่
ลูกสาวลาลูกสาวลา
สาลาไป
ไปนี่อ๋อ
นี่นั่งมันมึงคอ
หมูป่าหมูอ้าหมดแล้วล่ะนี่
บัดนี้เอาหมอนมาบัดเปลี่ยนหมอนเอาหมอนตัวนี้แข็งสุดบ่แข็ง
มันเป็นหมอนไอ้นี่นะหมอน
ของโรงพยาบาล
มาจากโรงพยาบาลอีแข็งค่อยๆก็ได้มั้ง
อ้าวยกหัวพอ เอออ่ะอ้าวนั่นแหละ บาทนี่เอาคางขึ้นให้เราคางเตียงลุกขึ้น
กลางนี่นะเออ
นอนอย่างโรงพยาบาลเยี่ยมกันยาก
คางเตียง
จมูก
นอนนี่ละ
อย่าดึงเด้อบ่ดึงหรอกเนาะเราบ่ดึงกันบ่
เดี๋ยวจะไปบ้านเลยพี่ซ้าย
ฮะ ถ้าดึงต้องเอาขวดมาสวมได้บัด
เออ
น้องชายผมดึงตัว ดึงเบิดเลยแล้วก็ไปเลย
ต้อง เนี่ยจำได้แต่มอมพูน
กรอกยังได้ยัง
จำได้เนาะมอมพูนเนาะ มอมพูนเนาะ จะเลือสักนะ
มือปราบ
บัตรประชาชนเพิ่นบอก
มือปราบ
เออบัตรประชาชนล่ะ
มือปราบยาเสพติด
เอาใส่เอกสาร
มือปราบยาบ้า
เอ้ยของหลวงพ่อ
เอาของเจ้าเอา ของพอหลวงพ่อนำแล้วก็ของอีหลานนำ
เอาใบสุทธิกันดู บัตรประชาชนพอกัน
เออนี่ล่ะแล้วเฮาก็มีหลานโอ้
สู้ๆเนาะ สู้ๆเนาะ สู้ๆสู้ๆลงจากมือวะ
ไปพูดทีนี่
อ่ะ พักผ่อนไปก่อนพักผ่อนไปก่อนเนาะ พักผ่อนพักผ่อน เอา อย่าไปดึงสายนี่เด้ออย่าดึงสายนี่เด้อ ต้องให้หลาเอาขามาพันมัดแขนไว้ก่อน แต่ว่าเดี๋ยวเผลอปั๊บดึงออกเลยเนี่ย
น้องชายผมเด็ดึงออกแล้วไปเลย ก็เห็นลูกสาวมาแล้วนะเก็บกระดูกของสาวเนี่ย ที่บ้านมันโดน
อ๋อ
เก็บกระดูกของสาว
แล้วหายไปทำไหน
เห็นลูกสาวมาแล้วว่า
ได้สบายดี เปลี่ยนเครื่องก่อน
พี่สาวหาเพี้ยนแน่นอนเอาไปเรื่อง ต้องดึงจะไปดึง เที่ยวไป พี่เกาหลีนะ ดึง
เอา
เออแล้วไปอยู่บ้าน
นิ่งมานั่นมา โอเค อยู่บันเดียวฟังส้นติดเลย พออยู่สามไกลเลย มันยกหัวเตียงขึ้นเลย
โอ้
แล้วก็ล็อกเลยบัดนี้
ที่เราก็ตัวรู้ว่าตัว
รอเตียง นางนี่สามไกลเด้อเตียงสามไกลเด้อลูกเด้อ มีเตียงสามไกลเด้อ สามารถยกสูง ลงตามลงได้หัวเตียงถ่ายเตียง พระอาจารย์เปลี่ยนมุมเอาเครื่องไว้ข้างคุณแล้ว เราต้องใส่เครื่องออกซิเจนตลอดบ่
ต้องใช่
ตลอดถอดบ่ได้
ถอดได้อยู่จ้ะแต่ว่าถ้าลองเทื่อเพราะลองถอดเบิ่งแล้วแล้วเมื่อยก็เลยต้องใส่
แม่นบ่ มันต้องมีเครื่องมาสำรองมีถังสำรองถังออกซิเจน
เปลี่ยน
ต้องมีถังใหญ่มาสำรองไว้
มันใช้ได้ประมาณ8 ชั่วโมง
เพราะเครื่องนี้มันได้8 ชั่วโมงมันสิตัด
มันไปถึง8ก็ได้5 ชั่วโมงต้องเอาคืนมาสำรอง
ต้องถามหมอว่ามีถังโอ้หมอแม่มีถังอยู่ มีถังออกซิเจนตัวใหญ่ถังตัวใหญ่ของหมอแม่
ก็ อันนี้แม่ไปเอาจากหมอแหม่มใช่ไหม อันนี้ไปเอา
บ่ นั่นแหละแมนอยู่แต่มันใส่ตลอดมันสิบ่
มันต้องเปลี่ยน
มันสิตัด แต่มันเกิน8 ชั่วโมงแล้วมันจะตัดเทื่อ มันต้องเอาถังกลมของอนามัยเขามีอยู่ถังใหญ่ผมถามหมอแหม่มอยู่หมู่บ้านว่ามันมีหัวของ เดี๋ยวโทรบอกคุณ แต่ถ้าว่าเวลาไปเติมมันมีรถไปเติมมันมีรถบ่ รถไปเติมถังตรงนี้มันจะไปสมมติเราเลยแยกวัดใหม่บ่แยกไฟแดงวัดใหม่เลยไปอีกนิดนึงมันจะมีบอลกลับรถพอบอลกลับรถวันนั้นปั๊บเขาก็ตีโค้งเขาบ่ได้กลับเลยเขาแล่นตรงเฉียงเข้าไปเลย แล่นตรงเฉียงเข้าไปมันจะมีร้านเป็นถังออกซิเจนเขาก็เปลี่ยนถังออกซิเจน เขาก็ถอดมาแล้วเขามาตั้งอันนี้ไว้สำรองแค่1 ชั่วโมง แล้วเขามาใส่ตัวนี้ต่ออีก8 ชั่วโมง
เขางามที่เนาะทางนี้ตัวโตทั้งคุณมีแต่นาง
ได้แล้วอบต ประธานอสมนะครับก็
เก็บเงินได้ร้อย
เก็บเงินได้100ครับที่ใต้ต้น ฉำฉาใหญ่ ก็ทำบุญกับหลวงตาพอดีเลย
ป้าเนี่ยเก็บเงินได้ร้อยหนึ่งหนึ่งค่ะ
ประธานสมเก็บเงินได้100ครับ อ้าวสานั่นลงหน้าว่าสันอ้าวสาธุ
น้องมา เอื้อยบน
ได้มีโอกาสดูแลครับภิกษุอาพาธบุญกุศลยิ่งใหญ่ ขอบคุณครับทุกท่าน
นี่นะ
นะยิ้มก็บ้านเดียวกันเนาะ
มองกล้องเลยจ้า เดี๋ยวบงงามดิชุดยางงาม
นี่เราจะยิ้มยิ้มนะ
งานติดชุด
งามแต่ชุด งามหมดเลย
งามใจกับงามเลย
ครับ
จะใส่ทายนั่นเลยสัน
ใจไม่งามหรอกใจไม่งามหรอกใจโหดแต่ใจดี
อ่ะ เอา โทรศัพท์มานี่เดี๋ยวถ่ายให้
บอโทรศัพท์
บ่เป็นหยังหรอก
บอ
บอ
เพิ่นบ่อยากไปอยู่กับโทรศัพท์เลย
อยากไปรับเขาเหรอ โอเค
พูดแต่ความจริง
ได้สาธุไป คักแล้วคักแล้วแข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วสู้ๆ ว่าถ้าบ่มีเตียงนี่เราสิลำบาก
แม่นครับ
ครับ
แต่ถ้ายายมีเดินนอนเตียงพักหนึ่งก็ว่าเพื่อนแกก็ดีขึ้นแกก็ดีวันดีขึ้นเลยพระอาจารย์แต่ตอนนี้มันนั่งแล้วนอนปกติ
ดีขึ้น นะ
ครับพูดเจ้าแล้ว
ไหน
เตียงล่ะ
ไปก็ค่ะ
เตียงก็อยู่นั่นแหละครับแต่ว่ายังมันเขาก็ให้แกขึ้นนอน
อ๋อให้ขึ้นนอนในเตียง
ครับ
ลงปลาน่ะแล้วอยู่วัดตะไก่
แม่นที่ว่าบ้านที่ว่าลูกเราอยู่อิสราเอลบ่
บ่ค่ะ
แม่นครับ
แม่นบ่พระอาจารย์เห็นในอำเภอมื้อนั้นพระอาจารย์ป่านแล้ว
แม่น
ลงปลา
นี่ตุ่มๆเตียงใหม่
แม่นครับเพราะว่า
ที่หลวงพ่อสอยไทยน่ะ
ไอ้คนบ้านข้างกันมาอยู่ดูแลแกก็เลยนายอำเภอมาเยี่ยมก็เลย
นั่นล่ะค่ะ แต่ยังไม่ได้เคยอยู่วัดตะไก่ บ่
อ๋อ
นั่งอยู่ตรงนั้นอยู่คนเฒ่าพอดี
ได้
อ๋อ
อ๋อแต่ลูกหลานเพิ่นไปอิสราเอลบ่
มื้อนี้
ครับ
กลับมายัง
มาแล้วครับมาแล้วสามก็มาคนหนึ่ง
อ๋อผมมาคนหนึ่ง
ครับ
เอาพักผ่อนเด้อรักษาสุขภาพเด้อสู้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  สาธุ ประธานอสมนะครับเซ็นรับรอง ค้ำประกันที่นาโฉนด
เขียนชื่อ
ประธานอสมอุบลเตียนวัน
วราพร
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
นั่นแหละวราพร
นางสาวเนาะ
นั่นลงชื่อไปเลย
โฉนดด้วยนะครับโฉนดด้วย รถหกล้อด้วยนะครับหนึ่งคัน
บ้านพร้อมที่ดินนะ
บ้านทรงไทยด้วยนะครับ
วรพล โนสงิมสงิมเนาะ
อะไรนี่สงิมสงิมนี่นะเอ๊